แม่ค้าออนไลน์สายอาหารอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ TikTok ออกมาช่วยสนับสนุนนะครับให้แม่ค้าสายอาหารเนี่ยขายดีขึ้นใน TikTok นะครับ โดยการที่คุณเนี่ยลงคลิปสวยๆก่อนอันดับแรก แล้วไปคำว่าสติกเกอร์ครับ นี่เลยมันจะมีตัวนี้ครับเซฟร้านทั่วไทย คุณอยู่จังหวัดไหน คุณชอบคำพูดไหนใส่ได้เลยครับ มันจะมีปักหมุด อย่างเช่นนะโอป้าเป็นคนอุดรโอป้าก็จะจิ้มคำว่าอุดรธานี นี่เลยครับแซบจังซี่อุดรธานีเซฟทั่วไทยร้านกับ TikTok นะครับคุณก็ใส่ไปเลย แล้วคุณก็ใส่ชื่อเมนูอาหารเข้าไป ไปที่ตัว A นะครับ อย่างเช่น เวลาที่คุณใส่ข้อความใน TikTok นะครับ อย่าไปใส่ธรรมดาโลกไม่จำนะครับ ข้าวขาหมู น้ำเยิ้มน้ำอะไรไม่รู้ก็คิดไปเอานะครับ เพื่อให้คนสะดุดตานะครับ แทนที่จะพิมพ์คำว่าข้าวขาหมูเฉยๆ ก็พิมพ์ไปเลยข้าวขาหมูน้ำเยิ้มน้ำอะไรน้ำจิ้มไง นะครับ น้ำเยิ้มๆเนี่ย คุณก็จะสามารถแบบทำให้คนสะดุดตาคลิปคุณได้ แต่คลิปคุณเนี่ยก็ถ่ายอาหารประมาณนี้ก็จะดูน่ากินมากนะครับ ตอนนี้ TikTok ออกมาสนับสนุนเห็นไหมแซบจังซี่อุดรธานีเซฟร้านทั่วไทยด้วยจ้านะครับ คุณชอบจังหวัดไหนคุณก็ไปใส่ได้เลยนะครับ เนี่ยมีเยอะมากเลยครับ อุบลอ่างทองเขาพยายามทำหลายจังหวัดมากเลยนะ คุณไปใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะบอกว่าคุณอยู่จังหวัดไหนด้วย เพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยสนใจหมูแดดเดียวคุณสนใจอาหารคุณ เขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ จังหวัดไหนบางทีเขาก็อยากกินเนาะ นะเขาก็จะได้รู้ว่าคุณอยู่จังหวัดไหน มันก็ช่วยให้คลิปของคุณนะมาสะดุดตาขึ้นได้ เพราะว่าคุณไปใส่แบบนี้เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คุณอยากจะใส่สติกเกอร์เพิ่มเติมหน่อยก็ได้นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเป็นรูปอาหาร คุณก็ลองใส่ดูซิว่า food ไปกดตรงคำว่า GIF นะครับ แล้วเราไปพิมพ์คำว่าอาหารนะครับ กดค้นหามีไหมนะครับ ถ้ามีเราก็เอามาเป็นลูกเล่นได้นะครับเนี่ย food เนี่ย เอามาสร้างลูกเล่นนิดๆหน่อยๆได้ครับให้มันดูน่ารักขึ้นนะครับ เนี่ยเพราะบางทีเนี่ย คนนะครับเขาชอบดูอะไรเพลินๆนะครับ ก็ตกแต่งคลิปให้มันสวยขึ้นให้มันดูดี แบบนี้ก็จะน่าสนใจขึ้นแล้วก็ใช้เพลงนะครับเนี่ยกดเสียงเพลง ไปใช้เพลงที่มันดังๆใน TikTok แค่นั้นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับ ใครชอบพิมพ์ชอบครับ